วิธีทำคลิปเข้าจังหวะรับวันตรุษจีน วิธีทำคลิปกระแสแบบนี้ง่ายๆทำไง นี่คือ เอ ไอ ของแม่วัน เรียนรู้การทำแม่แบบเพื่อมีรายได้ติดตามไว้ได้เลยแม่วันดันช่อง TikTok สอนสร้างแม่แบบขั้น advance ไปดู
ไปที่แอป CapCut แล้วกดบวก เลือกรูปพื้นหลังมาหนึ่งรูป แล้วลากคลิปให้มีความยาว สิบ วินาที เลื่อนไปด้านหน้าคลิปวิดีโอ มองไปบาร์ด้านล่างแล้วเลือกคำสั่ง Effect เลือก Effect Video คลิกหัวข้อ Party แล้วเลือกคำสั่งฟิล์มภาพสีส้ม คลิกปรับขนาดให้มีความเร็วที่ สิบ และสีอยู่ที่ หกสิบหก แล้วติ๊กถูก เลือกคำสั่ง Effect Video อีกครั้ง คลิกหัวข้อรายละเอียด ลูดลงไปด้านล่างแล้วเลือกหัวข้อดอกไม้ไฟหนึ่งแล้วติ๊กถูก แล้วลากเอฟเฟกต์ไปให้สุดโปรเจกต์ จากนั้นกดคำสั่งภาพซ้อนแล้วคลิกเลือก Overlay เลือกรูปภาพตัวเรา แล้วลากความยาวไปให้สุดโปรเจกต์ มองไปบาร์ด้านล่างเลือกคำสั่งสไตล์แล้วเลือกแบบมังงะ ต่อไปเลือกคำสั่ง Cut Out เลือกลบพื้นหลัง มองไปบาร์ด้านล่างเลือกคำสั่ง Mask แล้วเลือกแบบวงกลม แล้วทำการปรับระดับลากให้พอดีกับรูปของเรา โดยการทำให้ขอบซีดจาง ดึงลูกศรด้านล่างนี้นะคะ เมื่อปรับจนพอใจแล้วติ๊กถูก แม่วันมี ebook แจกรวยด้วยแม่แบบ ใครอยากได้ทักมาที่นี่เลยค่ะ